สวัสดีครับ3เรื่อง ที่เกี่ยวเนื่องกับการขายโดยตรง แต่มือใหม่หลายท่านอาจจะยังคาดไม่ถึงนะวันนี้มาแบ่งปันกันจากประสบการณ์ ที่เราเดินทางมาถึง Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เรากลับมาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ Enjoy Home Phase 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา โอ้โห แม่นอีกเช่นเคย <laughs> วันนี้วันที่25แดดจัดจ้านเหมือนเดิมแล้วแดดจัดจ้านเหมือนเดิมแล้ว เขาบอกว่าฝนจะตกถึงที่24ใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็ทิ้งทวนหนักเหมือนกันนะครับ วันนี้สถานการณ์ปลอดโปร่งโล่ง จัดจ้านเต็มที่3นะครับ3เรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับการขาย โดยตรงนะมีผลกับการขายดีขายไม่ดีลูกค้าเหมือนทักมาแล้วทำไมหายไปทำไมเงียบๆอะไรต่างๆนานาที่มือใหม่คาดไม่ถึง ที่จริงมันมีหลายประเด็นหลายองค์ประกอบแต่วันนี้เรา มาสามเรื่องตรงนี้ก่อน เพราะมือใหม่ถ้ายังไม่ได้พัฒนานี้คาดไม่ถึง จัดไปขอบคุณทีมงานเรามากๆสวัสดีคุณสิริวัล คุณ สมิยะนะครับพี่สิทธิธนี คุณวิวัฒน์สวัสดีครับ ข้อหนึ่ง ในเรื่องของ ช่างผู้รับเหมาที่อยู่หน้างาน ในเรื่องของการสื่อสารให้ข้อมูลกับช่างกับผู้รับเหมาที่อยู่หน้างาน ในเรื่องของราคา เนื้อที่คำพูดที่จะต้องใช้ นะครับหรือว่าการที่จะต้องต้อนรับคนที่มา บริเวณหน้างานหน้าพื้นที่เบื้องต้น สำหรับช่างผู้รับเหมา ท่านเจ้าของโครงการจะต้องบอก กับช่างผู้รับเหมาทีมงานที่น่ารักของเราว่า มีอะไรติดต่อเฮียได้เลยครับมีอะไรติดต่อเจได้เลยครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับผม เรื่องรายละเอียดอื่นๆผมไม่เข้าใจในรายละเอียดตรงนั้นจริงๆ ผมเป็นช่างเป็นผู้รับเหมาผมทำงานหน้างานตรงนี้ครับส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับราคาของแถม ฟังก์ชันการใช้สอยอะไรต่างๆโดยรวม อยากให้คุณลูกค้าอยากให้พี่ สอบถามเจ๊เฮียเจ้าของโครงการได้โดยตรงเลยครับหรือว่าถ้าใครมีผู้จัดการก็บอกว่า สอบถามกับผู้จัดการได้โดยตรงเลยกับเซลล์ได้โดยตรงเลยแล้วแต่ เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นรายละเอียด ในเชิงลึก แล้วก็จะมันมีเกี่ยวกับ ของแถม1 2 3 4และมันมีรายละเอียดเกี่ยวกับเทคนิคการปิดการขาย ก๊อก1ก๊อก2ก๊อก3มันมี step ของการพูดโน้มน้าว ของการนำเสนอ ของการกระตุ้นเพื่อให้เกิดความอยากต่างๆเรานึกภาพนะ เผื่อในพื้นที่เรา เขาขายบ้านในราคาตลาด 1.99 ยกตัวอย่าง แต่ของเรา 2.49 คนที่อยากที่จะมีบ้าน สนใจอยากที่จะมีบ้านเขาไม่ได้ดูโครงการเดียวไม่ได้ดูเฟสเดียวแน่นอนครับ ถ้าช่างผู้รับเหมาที่อยู่หน้างานเราบอกว่าโอ้โหของเฮีย 2.49 แว็บแรก นะครับที่เขาได้รับข้อมูลตรงนี้เขาจะรู้สึกว่าทำไมมันราคาสูงกว่า โครงการอื่นเยอะจังเลยวะ ทำเลมันก็ใกล้เคียงกันเนี่ย ส่วนคุณภาพ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆฟังก์ชันการใช้สอยขนาดพื้นที่อะไร เขายังมองไม่ถึงขนาดนั้น แว็บแรกที่เขาได้ยินตัวเลขราคาเนี่ยคือคิดมากแล้วว่าเฮ้ยมันใช่ไหม มันจะมีกำแพง กั้นพอดีมันจะมีกำแพงกั้นเลยว่าโอ้โห มันเบรกเขาตรงราคาแล้ว เพราะกลยุทธ์หนึ่งของการดึงลูกค้ามา เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่า เรื่องของราคา เริ่มต้น เปิดตัว pre-sale ดึงลูกค้าเข้ามา หลังจากนั้นเขาก็มาพูดคุยสื่อสาร นะครับนำเสนอต่างๆโอเคลูกค้าพอใจในราคานี้ไปจบที่ 2.4 2.5 มีเยอะแยะมากมาย แต่คอนเทนต์ไหนตัวเลขไหนที่จะนำไปสู่ที่ลูกค้าติดต่อสอบถามมาสนใจเนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ในการขายปกติอยู่แล้ว นะครับดังนั้นในส่วนของช่างผู้รับเหมาทีมงานที่อยู่หน้างาน บางวันเราไม่ได้มาหน้างานตลอดนะ เราจะต้อง พูดคุยสื่อสารทำความเข้าใจกับช่างกับผู้รับเหมาเรา หาคำพูด บอกเขาเลย นะครับเราจะใช้คีย์ตัวไหน ประโยคไหนบอกเขาไปเลย เพื่อที่ให้เขาพูดกับลูกค้าที่มาหน้างานที่มาในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ โอเคไหมครับเกี่ยวกับราคาฟังก์ชันการใช้สอยของถงของแถมต่างๆขั้นตอนการเดินเรื่องอะไรเนี่ย ถามเฮียกับเจ๊ได้เลยครับเบอร์โทรนี้นะครับผม ไม่เข้าใจจริงๆตรงนี้ นะครับถ้าบางครั้งเยอะไปเนี่ยกลายเป็นคนละประเด็นเลยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่คาดไม่ถึงนะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นป้ายหรือว่าเรามีเพจมีคอนเทนต์เนี่ยช่างผู้รับเหมาเขา พอที่จะรู้ตัวเลขเหมือนกันนะ <laughs> หรือก็อาจจะตอบตามตัวเลขหรือว่าตาม ข้อมูลที่เขาได้มีมาจากเฟซอื่น คาดเคลื่อนได้เลยนะครับคาดเคลื่อนได้เลยนะ ทำไมเขาถึงอยากที่จะให้ลูกค้าเข้ามา พอเข้ามาปุ๊บเขาจะพูดนำเสนอปิดการขาย นำไปสู่การจองการส่งเอกสารต่างๆเกิดขึ้น เขาถึงมีนักขายไง เขาถึงมีเจ้าของโครงการที่ขายเก่งไงไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ๆใครจะมาขายเลยก็ได้ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเวลาคนออกไปแล้วนะออกไปแล้วหรือว่ามีอะไรที่ว่า มันเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึก มันไม่ใช่แล้วเนี่ย เวลาจะดึงเขากลับเข้ามาเนี่ย ต้องใช้พลังพอสมควร นะครับ ก็ถึงมีกิจกรรมมีของแถม มีการเก็บข้อมูล ฐานลูกค้าไง เพื่อเกิดการขาย เกิดการซื้อซ้ำเกิดการบอกต่อในโอกาสต่อๆไป ข้อที่2นะครับเรื่องที่2ที่เกี่ยวข้องกับการขายโดยตรงที่มือใหม่อาจจะคาดไม่ถึงนะข้อที่2คือพื้นที่หน้างานโดยรอบ พื้นที่หน้างานโดยรอบ ที่เราจะต้องมีขอบเขต มีแนวกำแพงมีแนวสแลนมีแนวรั้วมีอะไรก็แล้วแต่ มีป้าย ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตอะไรต่างๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพื้นที่ที่มันเปิดโอเพ่นแล้วเจ้าของ โครงการไม่ได้อยู่หน้างานด้วยนะ บางครั้งลูกค้ามาช่วงเวลาที่เราไม่อยู่ มาหลังเลิกงานมาเวลาที่เขาว่างอะไรกันแล้วแต่แล้วไม่ได้เจอกัน เชื่อไหมครับ เขาก็จะถือความสะดวก มาหน้างานมาเดินดูโดยรอบวนซ้ายวนขวาอะไรต่างๆนานา นอกจากเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยแล้ว สิ่งที่เขาเห็นคือหน้างานที่มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เรียบร้อย เหมือนรถยนต์สวยๆคันหนึ่งอะ ที่มันยังไม่เสร็จมันยังไม่เรียบร้อยแล้วก็เห็นโครงสร้างทุกอย่างโอ้โห สายไฟมันดูยุ่งเหยิงขนาดนี้เหรอวะ เฮ้ยเหล็กตัวนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ อะไรต่างๆนานา มันก็จะเห็นรายละเอียดที่แบบบางครั้งเขาอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการขั้นตอนของการก่อสร้าง นำไปสู่มีมุมมองลบๆแย่ๆได้ เรื่องนี้สำคัญ ที่มือใหม่อาจจะคาดไม่ถึงเพราะลูกค้าที่เขาทักมาในออนไลน์ ทักมาในเพจต่างๆบางครั้งที่เขามาหน้างานเขาไม่ได้มาบอกเรานะครับ ผมเจอหลายๆคนที่ลูกค้าเขาบอกว่าโอเคหนู แวบไปดูมาแล้วพี่เฮ้ยมาตอนไหนล่ะ เรายังไม่ได้รู้เลยเราไม่ได้ต้อนรับเลยไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันเลย ไม่รู้เขาเจออะไรบ้าง เห็นไหมมีอย่างนี้ครับแล้วผมเชื่อว่าท่านเจ้าของโครงการหลายๆท่าน ก็เจออย่างนี้เช่นกัน และหลายๆที่ เสียลูกค้าเสียโอกาส จากการที่เราเปิดโอเพ่นพื้นที่ตรงนี้มากจนเกินไปนะ รายละเอียดพวกนี้เราจะต้องระมัดระวัง โอเคนะครับอย่างเช่นผมก็จะมีสแลน คือไอ้อะไรล่ะพลาสติกที่ว่ามันมีรูระบายอากาศนะครับม้วนหนึ่งกับ1,000 2,000ม้วนหนึ่งกับยาวเป็น100 เมตรนะ เรากั้นไว้เป็นขอบเขตมีป้ายห้ามบุคคลภายนอกเข้าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ช่วยได้ครับช่วยได้เรื่องนี้นะ ช่วยได้ แล้วข้อ3สำคัญมากๆ เจอมาเช่นกัน ปกติในยุคปัจจุบันนี้นะครับเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำการตลาดก่อนเราจะต้องขายก่อนเราจะต้องมีการโพสต์มีการทำคอนเทนต์โอ้โหตลอดเวลาเลยวันหนึ่งบางคน3โพสต์5โพสต์ <laughs> และแล้วมันก็ไปถึงหูถึงตาลูกค้า บังเอิญลูกค้าเขาว่างช่วงเวลาที่เราไม่อยู่พอดี แล้วในออนไลน์นี่เราโอเพ่นเต็มที่เลยเปิดจองแล้ว เร็วๆนี้เชิญชมบ้านจริงเชิญชมบ้านตัวอย่าง ในคอนเทนต์ในเนื้อหาของเราคือมันเป็นการเชื้อเชิญเป็นการเชิญชวนเป็นการบอกลูกค้าว่าหน้างานมันพร้อมแล้วนะในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ เขาก็เลย มา บางคนถึงขั้นคาดไม่ถึงเข้าใจว่าหน้างานตัวเองพร้อมแล้วจริงๆอาจจะประมาณ 70-80% แล้วเฮ้ยโอเคมันก็ติดกระจกอลูมิเนียมแล้วเนี่ยเขาก็ทาสีแล้วรอบนึง กระเบื้องอาจจะยังไม่ได้ปูบางจุดไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเสียหายอะไร แต่เราไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูความเรียบร้อยไง ไม่ได้ดูความเรียบร้อยโดยรวมทั้งหมดเพราะบ้านที่มันยังไม่เสร็จจริงๆนะครับ มันจะมีแผลมีรายละเอียดมีงานบางอย่างที่มันต้องแก้ไขอยู่ที่ยังไม่ได้เก็บงานที่ยังไม่ได้อะไรปิดช่องว่างต่างๆเยอะแยะมากมาย กลายเป็นแผลมันเยอะมากจนเกินไป กลายเป็นหลายอย่างจนเกินไป ดังนั้นข้อที่3เป็นเรื่องสำคัญที่จะมีผลโดยตรงเกี่ยวกับการขายได้ขายไม่ได้ขายดีอะไรเลยก็แล้วแต่ โดยที่เราคาดไม่ถึงมือใหม่คาดไม่ถึงคืออย่าเพิ่ง เชิญชวน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม และอย่าเผลอ ให้เขามาชมบ้านจริงทั้งที่บ้านเรายังไม่เรียบร้อย บ้านเรายังไม่เสร็จ มันยังไม่เจริญหูเจริญตามันยังไม่ได้ปิดงานตรงนี้เลย ช่างสียังไม่ได้ขัดตรงนู้นเลยตรงนี้มันจะต้อง มีการแก้งานอีกหน่อยนึงตรงนี้เพิ่งแก้ไปเมื่อวานนี้เองโอ้โหโชว์เข้าไปแล้ว เห็นไหม เป็นรายละเอียดที่มือใหม่จะต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยลูกค้ามาดูวันก่อนทำไมทักไปไม่ตอบสนองเลยวะ <laughs> ก็คุยดีๆอยู่นะไปอะไรหรือเปล่ายังไง แล้วคุณก็จะต้องไปหาคำตอบมาไปถามช่างไปถามอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากแล้วคุณก็จะไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรยังไง โอเคไหมครับนี่คือ3เรื่องสำคัญ เกี่ยวกับการขายได้ขายไม่ได้ที่หลายๆท่านละเลยหรือว่าบางท่านถึงคาดไม่ถึง เราเจอมาแล้วครับ เรามีประสบการณ์มาแล้วเราจึงมาแวะ แบ่งปันให้ข้อมูลทีมงานเรา โอเคไหมสำคัญนะเพราะหลังแรกของเราเราจะต้องขายดีเฟสแรกของเราจะต้องขายอย่างรวดเร็วเพราะเราโฟกัสที่ความเร็ว เราไม่ได้มีเวลาไปรอลูกค้าโอ้โหคนนี้ไม่ผ่านไปแล้ว อ้าวเดี๋ยวรออีก3เดือนคนนี้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวรออีก3เดือนเราไม่มีเวลาไปรอลูกค้านานขนาดไหน ทุกๆคนที่เข้ามา จะต้องสามารถที่จะได้ลุ้นมันจะต้องได้ลุ้นมันจะต้อง ถึงขั้นที่จะปิดการขายได้ อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้เป็นลูกค้าเราแต่มันจะต้องเป็นเหตุผล ที่เกี่ยวข้องกับ ความไม่พร้อมของเขา โอเคไหมเข้าใจไหมมันจะต้องเป็นเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับความไม่พร้อมของเขาไม่ว่าจะเป็นอาจจะต้องไป เดินบัญชีใหม่ก่อนทำโอทีเพิ่มสักหน่อยไปปิดยอดรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ รอเงินเดือนขึ้นอีก3เดือนข้างหน้าอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องเป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยส่วนใหญ่โดยรวมมากกว่า ไม่ใช่เขามาเปลี่ยนใจเพราะว่าโอ้ยไปดูจริงๆแล้ว ไม่น่าอยู่เลยไปเห็นขั้นตอนจริงๆแล้วโอ้โหเละเลย มันจะไม่ใช่ อารมณ์นี้โอเคไหมครับ นะครับนำไปใช้นะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเดินทางมาถึงเฟส8แล้วเราอยากที่จะส่งต่อให้กับทุกๆคน นะครับ ไม่งั้นเราขายไม่ดีขนาดนี้เราใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและใส่ใจอารมณ์ของลูกค้าโดยรวมทั้งหมดเลย แต่ก็มีหลุดบ้างเหมือนกันนะ เพราะว่าบางครั้งเข้ามาเขาไม่ได้มาบอกเราทุกคน แล้วหน้างานของเราจริงๆอ่ะมันปิดอยู่แต่มันไม่ได้ปิดแบบมิดชิดหรือว่า 100% ขนาดนั้น เขายังพอที่จะแหวกเข้ามาได้บ้าง <laughs> ยังพอที่จะมาเจอช่างเจอผู้รับเหมาบ้าง นะครับ แต่ก็เป็นการที่เราทำการตลาดประชาสัมพันธ์ต่างๆแหละมันก็เลยถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย แต่สิ่งไหนที่เราสามารถที่จะดูแลให้มันรอบคอบมากขึ้นให้มันออกมาดูดีมากขึ้นเราก็สมควรที่จะทำ โอเคนะครับห้ามละเลยเรื่องนี้สวัสดีครับคุณรัชนกหน้างานเป็นไงบ้างครับฝนตกฟ้าร้อง หน้างานชิวๆเลยนะ ถ้าหน้างานของเราอยู่ในช่วงมุงหลังคาฝนตกนั่นคือสิ่งที่ดี จะ <laughs> ได้เทสหลังคาถ้าหน้างานเราอยู่ในส่วนของโครงสร้างโอ้โหเพิ่งเท ต่อหม้อเสร็จเลยดีดินมันจะได้ยุบจะได้เซ็ตตัวเพิ่งเทคานเสร็จเลยดีดินจะได้ยุบจะได้เซ็ตตัว โอเคไหม ยังไงก็แล้วแต่ มองหาสิ่งที่ดีจากจุดนั้นให้เจอให้ได้ เพราะอะไรครับก็เพราะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ คุณจะไปห้ามฝนไม่ให้ตกได้ไหมล่ะ ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องตีความสิ่งนี้เพื่อที่จะได้ไปต่อ นะครับหลังที่หนึ่งรอเทพื้นตั้งแต่วันเสาร์ก็แคนเซิลไปเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้ก็จัดหนักนะครับโอ้ยทิ้งทวนฝน ถ้ายังไม่ได้เทหลังที่สองก็เทขัด 2-3 รอบนะ ฝนตก ขัด 2-3 รอบกว่าที่จะผ่านไปได้ นะครับ 3-4 รอมุงหลังคาต่อไป เพราะว่ารถส่งของยังเข้าไม่ได้ นะครับ กำลังรวบรวมตัวเลขในการสั่งกระเบื้องหลังคา นะ งานก่อผนังงานอะไรเขาก็พอทำได้เขาทำเขาต่อไป โดยรวม นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างาน Enjoy Home Phase 8 บรรยากาศกลับมา ร้อนเขาเรียกอะไรล่ะ จัดจ้านเหมือนเดิม6 โมงแล้วนะแต่ยังจัดจ้านเห็นไหมเห็นแดดส่องมาที่เสื้อผมไหม 3-4 วันที่ผ่านมา5 โมงเนี่ยมืดมาแล้ว เรามีนัดหมายว่าจะพาทีมงานเราไปดู เหล็กโครงหลังคาแต่ละส่วนเรียกว่าอะไรความสูงของดั้งเท่าไรของอกไก่เท่าไรแบบไหนถึงจะสวยงาม ฝนตกยาวตลอดเลยไม่ได้ไปดูสักทีผมก็เดินทางไปกรุงเทพต่ออีก เพิ่งกลับมาวันนี้ นะครับ มีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเรื่อยๆ พอเรามาเห็นหน้างานหลายๆอย่างเราก็เลยอยากที่จะพูดเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ อันไหนที่มัน นึกขึ้นได้สดๆร้อนๆหมาดๆแล้วก็อยากที่จะแบ่งปันกัน นะครับมันจะได้ตรงข้อมูลที่ดีที่สุดสวัสดีครับพี่อู๋เป็นไงบ้างครับ หน้างานเป็นไงบ้างสวัสดีครับคุณสุริชาพักทีมงานเราท่านใด น่าจะหมดฝนแล้วช่วงนี้ <laughs> ทีมงานเราท่านใดที่ อยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านขายโดยเริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกมาเจอกันได้นะครับสัมมนาสดนะรอบต่อไปวันที่ 13-14 สิงหายังว่างอยู่รับเพียงแค่20ท่านเท่านั้นใน Super VP คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีผมสอนเองจัดหนักจัดเต็มให้ แล้วก็เชิญเจรถมาร่วมสอนเกี่ยวกับข้อมูลการขายการปิดการขายกระบวนการขั้นตอนการขอสินเชื่อต่างๆการวิเคราะห์ลูกค้าโอ้โหดีมากๆแล้วเชิญท่านอาจารย์ชัยสินแส มาให้ข้อมูลความรู้ด้วย ครอบคลุมรอบด้านทุกสิ่งทุกอย่างมาข้อนี้ข้อเดียวจบเลยทุกกระบวนการ โอเคนะครับเจอกันในวันที่ 13-14 สิงหาคม 65 รับเพียงแค่ 20 ท่านเท่านั้น VP จริง 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 ขอตัวไปถ่ายรูปสวยๆ จะได้ทำคอนเทนต์ก่อน ตอนหัวค่ำอีกสัก คอนเทนต์2คอนเทนต์ นะครับเนาะแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับคุณชัย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่โอแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย